สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับเราในช่องขี้เมาพากย์ มื้อนี้เราก็สิมาส่งของอยู่ท่าเรือ นี่ครับ นี่มันเป็นหม้องเก็บของ อันนี้ก็เป็นหม้องบรรจุ เฮ็ดกล่องสินค้า อันนี้หม้องเก็บของ ช่องเก็บของ นี่ อันนี้บรรจุเรียบร้อยแล้ว เราก็ นี่สิเอามาส่งอยู่ตรงโต๊ะนี้ นี่มันสิเป็นกล่อง นี่ เราก็ มันส่งไปมันสิให้เราตอบอันนี้พร้อม เราก็เลือกตอบนี่ คันเราตอบอันนั้นเราก็ได้ของ แต่ว่าถ้าเราตอบไปโลด แล้วบัดนี้ถ้าได้ของมันก็จะได้ ถ้าของหายมันก็หาย แต่ว่าอันใดอันตรายเราก็อย่าไปกด เราต้องกดเลือกอันที่แบบว่าผ่านไปเลยจั่งซี้ หรือว่าพ้อหม้องสำรวจ เราก็สำรวจ นี่ อันคือจั่งซี้น่ะ เห็นบ่ กดสู้ ของสูญหาย สูญหายหมดเลย อันนี้ก็ส่งของไป เรียบร้อย มันจะมีกล่องอยู่สามระดับ เราขับรถ นี่ ดงระเบิด นี่ เรากดนี่ เราก็ได้ทุ่นระเบิดมาหนึ่งอัน เราอย่าไปปะทะกับมันเด้ทหาร ปะทะเฉย <laughs> บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็บ่ได้ อันนี้ก็เป็นกล่องไม้ อันนี้เป็นหม้องบรรจุ ใส่ของลงไป เป็นไม้ มันเป็นกล่องไม้ ไอ้บ้า นี่ เราบรรจุไว้ เราก็สิมาส่งของต่อ เราก็กด ได้รับชื่อเสียง ส่งของท่าเรือ เราก็ได้ของอยู่เด้อทุกคน นี่ ได้อาหารกระป๋อง สามป๋อง นี่เราสู้กลับของเราก็สูญหาย ของอยู่ในกล่องท่าเรือ เราก็เติมของ ใส่กล่อง อันนี้เราก็ใส่กล่องไม้ ส่งกล่องไม้ โอ้ ได้ค้อนพร้อมเด้อทุกคน ค้อนหาบ่ยาก แต่ก็หาบ่ง่ายคือกันค้อนนี่ ได้ค้อนพร้อม เนี่ย เราส่งของเรียบร้อยแล้วทุกคน มันจะรีเซ็ตอีกเทื่อหนึ่งก็คือ 24 ชั่วโมง รีเซ็ต 24 ชั่วโมง นี่ เราก็สิแล่นมาตรงนี้เด้อ เราสิมาเบิ่งเปอร์เซ็นต์มันตรงนี้ นี่ โอ้ เราได้อันกุญแจเครนละ นี่ มันจะเป็นเวลเป็นเวลดอกทุกคน อันนี้หม่องโต๊ะเฮ็ด อันนี้ยังบ่ทันมีของดอก ที่เราบ่ทันมีของแบบว่าสิมาลงในห้องทดลองของอันท่าเรือ เราก็ต้องส่งของซะก่อน เราก็ฟาร์มของให้มันได้เยอะๆ ได้หลายๆ ทุกคน เราก็ต้องมาส่งอันกล่องสินค้า เอาของรางวัล ก็ได้กุญแจเครน เราก็เดี๋ยวกุญแจเครนว่าสิเอาไปใช้ตรงใดก็ เดี๋ยวเราเฮ็ดอันบรรจุกล่องก่อน ก็เบิ่งไป อันนี้ก็หม่องเก็บของ ก็เอาของใส่ ของหยังให้มันเรียบร้อย มันก็มีวิธีบอกอยู่ว่าเอาอิหยังมา เราก็จำเอาละกัน บ่ซั้นก็แคปหน้าจอไว้ท่าเบิ่ง เวลาเรากลับไปเรือน ถ้าเราจะมาอีก เราก็ขนของมานำ เราก็เก็บของไว้ เราบ่ต้องเอากลับไปกลับมา ของบ่หายเด้อทุกคน แม่นมันรีมันหยัง ของก็บ่หาย ของอยู่หม่องเก่า เฮาสิไปหม่องอันเครนนะ เดี๋ยวสิลองขี่รถเข้าไปเบิ่ง ขี้คร้านยกออกมา โคตรไกลเลย ขี่เข้าไปบ่ได้ ได้ลงรถย่างเอาคือเก่า ไปเฮา มันก็ประมาณนี้แหละ อยู่ท่าเรือ แต่ว่าเฮายังบ่ทันเข้าไปห้องทดลอง เพราะว่าของยังบ่ทันหลาย ปืนยังบ่ทันเทพเลย ก็ต้องเอาแบบตรงนี้ซะก่อนนี่แหละ เฮาก็เอากุญแจเครนมาใส่ตรงนี้ มันก็สิเอากล่อง คันว่ากล่องติดเชื้อก็มันบ่แม่น มันก็เป็นกล่องคล้ายๆ กันนั่นล่ะ กับกล่องติดเชื้อ มันจะมีของอยู่ทางใน นี่แหละทุกคน นี่ ก็ยกขึ้นมา เฮาก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์เด้อ จั่งสิเอาไปกลับบ้านได้ ต้องมีมอเตอร์ไซค์ เนี่ย เฮาก็ยก ย่างต่องต้อยต่องต้อยต่องต้อยไปนี่แหละ เอา ฮอดรถ จะฮอดรถแล้ว เฮาก็กดวางเลย ชึบ นี่แหละ อยู่ท้ายรถ ต้องมีมอเตอร์ไซค์ขนกลับ แล้วเฮาก็กลับบ้านกัน ชึบ มาฮอดเฮือนแล้ว เฮาต้องไปเอากล่องติดเชื้อก่อน กดรับ นั่นล่ะ แล้วเฮาก็ยก แล้วเฮาก็ยกมาใส่บ่อน้ำกรดเด้อทุกคน นี่ ก่อนอื่นจะต้องมีมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีบ่อน้ำกรด ถึงจะเอากล่องมาล้างอันนี้ได้ บ่อน้ำกรดเฮาก็ต้องใส่กรองหนึ่งอัน แล้วก็น้ำกรดสามขวด นี่ล่ะทุกคน บ่อน้ำกรดเอามาแต่ไส เฮาต้องไปลงบังเกอร์ A ชั้น 3 ให้มันจบ มันจะมีพิมพ์เขียวอยู่หั้น มันก็จะปลดล็อกให้เฮา แล้วเฮาก็มาคราฟอยู่ในอันนี้ ในหม่องอันนี้เฮา นี่ เปิดแล้วเรียบร้อย ได้ของเนี่ยประมาณนี้ล่ะ เทื่อแรกก็สิได้หลายอยู่ อันนี้เปิดสองสามเทื่อแล้ว เพิ่งได้เฮ็ดคลิป ก็ของก็ประมาณนี้แหละทุกคน บายบาย